ผู้ชายคนนี้ ฉันขอ การที่ดวงวิญญาณยึดติดกับใครสักคน ทำให้ดวงวิญญาณนั้นไม่ยอมจากไปไหน และยังคอยวนเวียนอยู่แบบนั้น ตามอยู่แบบนี้ร่ำไป เหมือนกับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ เรื่องราวจะเป็นมาอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว ปิดห้อง ปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใด ที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ฝากกดให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อ พี่แนนเข้ามาทำงานบริษัทแห่งหนึ่ง บริษัทเล็กๆแห่งนี้ขายอุปกรณ์ และผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับการเกษตร พี่แนนเข้ามาทำงานในตำแหน่งบัญชี เนื่องด้วยตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน รวมทั้งการจ่ายเงินเดือนของพนักงาน และค่าคอมมิชชั่นของพนักงานขาย ทำให้พี่แนนสนิทกับเพื่อนร่วมงานในแผนกต่างๆอย่างรวดเร็ว หนึ่งในนั้นคือก้อย เซลล์สาวสวยประจำบริษัท ก้อยเป็นคนสุราษฎร์ธานี หน้าตาสะสวยคมขำ จึงไม่แปลกที่จะมีผู้ชายเข้ามาขายขนมจีบให้เธออยู่ไม่ขาด ก้อยอายุน้อยกว่าพี่แนนหลายปี และด้วยความที่ชอบอะไรคล้ายๆกัน ก้อยจึงสนิทกับพี่แนนอย่างรวดเร็ว เวลาผ่านไปไม่นาน ก้อยจึงแนะนำให้พี่แนนรู้จักกับผู้ชายรูปหล่อคนหนึ่ง ด้วยท่าทางตื่นเต้น ดวงตาเป็นประกาย พี่แนนพอจะเดาออกว่าก้อยกำลังตกหลุมรักผู้ชายคนนี้ เขาชื่อว่าพี่เก่ง เมื่อได้ทำความรู้จักกัน พี่แนนรู้สึกคุ้นหน้าผู้ชายคนนี้ พอได้คุยกันก็ถึงบางอ้อ เพราะเขาเป็นลูกค้าประจำบริษัทที่ทำการซื้อขายมานานแล้ว และก็ไม่แปลกที่พี่เก่งจะสนิทสนมกับเซลล์เป็นพิเศษ พี่แนนจึงเห็นภาพพี่ก้อยกับพี่เก่งสวีทหวานแหววกันตลอดเวลา เป็นที่อิจฉาของคนในบริษัทเพราะพี่เก่งทั้งหล่อ นิสัยดี และรวยมีสาวๆหมายปองมากมาย แต่แล้วก้อยก็เข้าวิน เพราะทั้งสองคนมีแผนที่จะแต่งงานในปีหน้า จนกระทั่งวันหยุดยาวในช่วงเทศกาล ก้อยบอกพี่แนนว่าจะไปเที่ยวกับพี่เก่ง โดยทริปนี้ไปกับเพื่อนกลุ่มใหญ่ ที่มีความชอบเหมือนกัน คือการออกทริปโดยการขี่บิ๊กไบค์ ก้อยเอ่ยปากชวนพี่แนนไปด้วย แต่พี่แนนไม่ชอบขี่มอไซค์เลยปฏิเสธไป พี่แนนเล่าว่า มันเหมือนมีลางสังหรณ์ พี่แนนรู้สึกแปลกๆ มองเห็นหน้าก้อย เหมือนมีเงาดำซ้อนอยู่ พี่แนนคงมองจนก้อยทัก พี่แนนเป็นอะไร มองหน้าก้อยแปลกๆ พี่แนนสะดุ้ง กระพริบตาอีกครั้งรู้สึกใจมันวูบ คิดในใจว่าเราคงตาฝาดไปละมั้ง ไม่มีอะไรจะก้อย เที่ยวให้สนุกนะจ๊ะ หลังจากวันหยุดยาวสิ้นสุดลง เมื่อพี่แนนกลับมาทำงาน ออกร้อนใจเพราะเธอติดต่อก้อยไม่ได้ ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา เพราะไม่ว่าวันไหน แม้แต่กระทั่งวันหยุด ทั้งสองจะโทรคุยกัน เล่าโน่นนี่นั่นให้ฟังเสมอ แต่ไม่เห็นแม้แต่เงาของก้อยเลย เมื่อเขาไปถามหัวหน้าเซลล์ ก็พบคำตอบที่น่าตกใจว่า แม่ก้อยโทรมาลาป่วยให้กับลูกสาว บอกว่าป่วยหนัก ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล พี่แนนรู้สึกใจคอไม่ดี รีบโทรหาแม่ก้อยทันที จึงได้ข้อมูลคร่าวๆว่า ก้อยเป็นไข้ และมีอาการปอดบวมแทรกซ้อน ตอนนี้อยู่ห้อง ICU พี่แนนเลยขอลากิจช่วงบ่ายเพื่อจะไปเยี่ยมก้อย พี่แนนรู้สึกร้อนใจ ไม่สบายใจเป็นอันมาก เหมือนความรู้สึกนั้นบอกว่า มันจะต้องมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น และลางสังหรณ์ของเธอก็ไม่ผิด พอพี่แนนเลี้ยวเข้าไปในโรงพยาบาล ก็เจอมอไซค์คันใหญ่ขี่ตีคู่เข้ามา เธอจำได้ว่าคือพี่เก่ง แต่ที่น่าแปลกใจคือ เหมือนมีผู้หญิงซ้อนท้ายมาด้วย ด้วยความที่ต้องมองหาที่จอดรถ เลยทำให้ไม่ทันสังเกตถี่ถ้วนอะไร เมื่อเดินขึ้นตึก พี่แนนสังเกตเห็นหลังพี่เก่ง กับผู้หญิงคนนั้นเดินขึ้นลิฟต์ไป ก็เลยค่อนข้างแน่ใจว่า พี่เก่งมากับผู้หญิงอีกคน เมื่อเข้าไปในห้องผู้ป่วย พี่แนนก็เจอกับแม่ของก้อยกับพี่เก่ง ส่วนบนเตียงผู้ป่วยนั้นว่างเปล่า เพราะก้อยถูกย้ายไปสังเกตอาการที่ห้อง ICU เมื่อสอบถามเรื่องราวจากพี่เก่ง จึงทราบว่าทริปนั้นไปเที่ยวน้ำตกกัน แล้วเกิดอุบัติเหตุ ก้อยเดินขึ้นไปที่น้ำตก แล้วพลาดลื่นล้มตกลงมาจมน้ำแต่พี่เก่งกับเพื่อนๆช่วยขึ้นมาได้ทัน หลังจากนั้นก็อาการหนัก จนเข้าโรงพยาบาลอย่างที่เห็น นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่แนนติดต่อกับก้อยไม่ได้ เพราะอุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้โทรศัพท์จมหายไปในน้ำด้วย เมื่อกลับลงมาพร้อมกับพี่เก่ง พี่แนนก็นึกขึ้นได้จึงถามว่า ผู้หญิงที่มากับพี่เก่งเมื่อกี้ไปไหนแล้วคะ พี่เก่งทำหน้าประหลาดใจ พี่มาคนเดียวครับ อ้าวแล้วที่เห็นนั้นคืออะไรพี่เก่งนี่ชักยังไงพี่แนนคิดขึ้นในใจ ก็แนนเห็นผู้หญิงซ้อนท้ายรถมอไซค์พี่ตอนเข้ามาในโรงพยาบาล และเดินตามพี่เข้าไปในลิฟต์ พี่แนนแย้งพี่เก่งหน้าซีดพูดตะกุกตะกัก แนนตาฝาดละมั้งครับพี่มาคนเดียวจริงๆแล้วพี่เก่งก็รีบเดินหนีไป อ้าวมีพิรุธชัดๆหลังจากวันนั้นก้อยก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆพี่แนนไปเยี่ยมอยู่หลายครั้ง จนก้อยออกจากห้อง ICU มาพักฟื้นที่ห้องธรรมดา ทุกครั้งที่พี่แนนไปเจอกับพี่เก่ง ก้อยดูอึดอัดเหมือนอยากจะพูดอะไรกับเธอ แต่เห็นสายตาของพี่เก่งก็เงียบ ดูผิดวิสัยคนคุยเก่งอย่างก้อย จนวันนี้พี่แนนไปเยี่ยมก้อยแต่เช้าก้อยดูดีใจมากจึงได้รู้ความจริงอีกด้านจากก้อย พี่แนน ก้อยกลัว ก้อยทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ มองไปที่ประตูห้องอย่างหวาดระแวง กลัวอะไรก้อย ก้อยกลัวพี่เก่ง พี่เก่งจะฆ่าหนูพี่แนน ก้อยพูดขึ้นเบาๆเสียงเริ่มสั่น พี่แนนยืนนิ่งเมื่อได้ยินประโยคนั้น นี่คืออะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้นก้อยบอกพี่มาสิ ก้อยเช็ดน้ำตาพลางเหลือบตามองที่ประตูเป็นระยะระยะเหมือนคนเฝ้าดูอะไรบางอย่าง ตอนอยู่ที่น้ำตกพี่เก่งผลักก้อยตกน้ำค่ะพี่แนน ทั้งที่รู้ว่าก้อยว่ายน้ำไม่เป็น พี่เก่งเป็นคนกวักมือเรียกก้อยขึ้นไป แต่เพื่อนพี่เก่งหาว่าก้อยตาฝาดทุกคนบอกว่าก้อยพลาดตกลงมาเอง และพี่เก่งเป็นคนช่วยก้อยขึ้นมาแต่มันไม่จริง ก้อยไม่ได้ตาฝาดเขาผลักก้อยลงมาจริงๆเขาจะฆ่าก้อย ก้อยยืนกรานสิ่งที่เล่าออกมา ทำเอาพี่แนนงงๆ มันเป็นไปได้ยังไง พี่เก่งถึงแม้เจ้าชู้แต่ก็ดูดีๆไม่ใช่คนโหดร้ายที่จะทำเรื่องแบบนั้นได้ ตอนนี้ก้อยกลัวไม่อยากใกล้พี่เขาพี่แนนช่วยก้อยหน่อยสิทำยังไงดี พี่แนนนิ่งคิดเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ตอนนี้ช่วยก้อยให้สบายใจ ดูแลตัวเองให้หายดีก่อนแล้วค่อยว่ากัน งั้นก้อยบอกพี่เก่งว่าก้อยจะกลับไปพักฟื้นที่สุราษฎร์ก่อนดีไหม เดี๋ยวหายดีค่อยกลับมาคุยกัน ก้อยมีสีหน้าที่ดีขึ้น จนกระทั่งออกจากโรงพยาบาล พร้อมทำตามคำแนะนำ โดยกลับบ้านไปอยู่ที่สุราษฎร์แล้วพี่แนนต้องแปลกใจในเช้าวันหนึ่ง มีคนมาขอพบที่บริษัทคนคนนั้นคือแม่ของก้อย แม่ก้อยมาหาด้วยสีหน้าเครียดจนพี่แนนสังเกตได้ แนนคงรู้เรื่องที่ก้อยเล่าแล้วใช่ไหมลูกแล้วแนนเชื่อไหม แนนอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนถอนหายใจยาวสบตาแม่ตรงๆตอบตามตรงนะคะแม่ แนนก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่เท่าที่แนนรู้จักพี่เก่งมา พี่เขาก็เป็นคนดีนะคะ ไม่น่าทำเรื่องแบบนั้นได้ ตอนแรกแม่ก็ไม่ค่อยเชื่อก้อยเหมือนกัน จนแม่เห็นอะไรบางอย่าง แม่เลยรู้ว่าที่ก้อยเจออาจไม่ใช่เก่ง ปลายเสียงแม่ดูแผ่วลง เหมือนไม่แน่ใจว่าจะเล่าดีหรือไม่ แต่มาแล้วก็ต้องเล่าอะนะ แล้วแม่ก้อยก็เล่าให้ฟังว่า คืนแรกที่แม่และพี่เก่งไปนอนเฝ้าก้อยที่โรงพยาบาล โดยแม่นอนตรงโซฟาข้างเตียง ส่วนพี่เก่งนอนโซฟาที่จัดไว้ตรงบริเวณปลายเตียง ขณะที่เคลิ้มหลับไป หลังจากพยาบาลมาวัดไข้ตอนตี 2แม่รู้สึกเย็นมากๆอยากลุกขึ้นไปปรับแอร์แต่ในขณะที่ลืมตาขึ้น กลับขยับตัวไม่ได้ ทุกส่วนของร่างกายแข็งทื่อไปหมดแล้วก็เห็นเต็มๆเลย แม่ก้อยเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม นั่งอยู่ปลายเท้าของพี่เก่ง เป็นผู้หญิงใส่ชุดเก่าๆเปียกโชกทั้งตัวผู้หญิงคนนั้นก้มหน้านิ่งๆและแม่ได้ยินเสียง เป็นเสียงคล้ายๆเหมือนคนร้องไห้เป็นเสียงที่คร่ำครวญทุกข์ทรมาน จนคนได้ยินรู้สึกได้ แม่คิดในใจอย่าเงยหน้าเชียวนะ ไม่งั้นแม่ได้เข้าโรงพยาบาลเป็นเพื่อนก้อยแน่ๆ แม่บอกเกือบช็อกกับภาพที่เห็นใจเต้นแทบจะหลุดออกมา พยายามขยับตัวแต่เหมือนร่างกายไม่ตอบสนองใดๆเลย แม่แน่ใจเลยว่า สิ่งที่เห็นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอย่างเราชัวร์100%แน่ๆพี่แนนฟังแล้วขนลุกไปทั้งตัว ยิ่งคนขี้กลัวผีอย่างพี่แนนบอกเลย คืนนี้นอนไม่หลับแน่นอน แม่ก็ยังเล่าให้ฟังว่า เห็นอีกหลายครั้งจนแม่ทนไม่ไหว ขอร้องให้พี่เก่งไม่ต้องมาเฝ้าก้อย ซึ่งถ้าพี่เก่งไม่มา แม่ก็จะไม่เห็นวิญญาณผู้หญิงคนนั้นแต่แม่ก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้กับพี่เก่ง เพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง แนน แม่ก็ไม่รู้ว่าจะเล่าให้ใครฟังกลัวเขาว่าเป็นบ้า งมงาย แม่เลยมาปรึกษาแนน ว่าเราจะทำยังไงกันดี เพราะแม่ก็ยังไม่อยากเล่าเรื่องนี้ให้ก้อยฟัง อยากให้น้องหายดีก่อน แต่ทว่าคนที่กลัวผีอย่างแนนนะหรอ จะเป็นที่ปรึกษา ไม่ดีละมั้ง พี่แนนคิดในใจ แม่คะเรื่องแบบนี้แนนก็กลัวนะคะแต่แปลกนะ ที่ผู้หญิงคนนั้นเพิ่งมาปรากฏตัวเพราะก้อยกับพี่เก่งก็คบกันมานานจะ2 ปีแล้ว ก็ไม่เห็นเคยจะมีอะไรแบบนี้ นั่นแหละที่แม่มาหาแนนเพราะแม่สงสัยว่ามันน่าจะเกิดตอนที่ไปเที่ยวครั้งนั้น แม่เลยอยากให้แนนไปถามให้แม่หน่อยว่า เขาไปเที่ยวหรือไปทำอะไรกันที่ไหน เห็นแนนสนิทกับเพื่อนเก่งหลายคน แต่หลังจากที่พี่แนนไปถามเพื่อนๆร่วมทริปนั้น ก็ไม่มีใครรู้อะไรไปมากกว่า ไปเที่ยวน้ำตกแล้วก้อยลื่นตกน้ำเท่านั้นเอง ซึ่งพี่แนนก็บอกแม่ก้อยไป แม่ก้อยดูจะผิดหวังกับข้อมูลที่ได้รับเพราะแม่เชื่อว่าต้องมีอะไรมากกว่านั้น แม่ก้อยจึงขอร้องให้แนนไปถามพี่เก่งตรงๆเอาละสิทำไงดีเนี่ย ถามเรื่องแบบเนี้ยเนี่ยนะ ก้อยกลับมาทำงานด้วยสีหน้าแช่มชื้น พร้อมเกาะกันภัยแบบจัดเต็ม ก้อยโชว์สร้อยคอที่เต็มไปด้วยหลวงพ่อหลายองค์ยันตะกรุดอะไรมากมายสารพัดและพี่แนนก็รู้ว่า ก้อยรู้เรื่องจากแม่ทั้งหมดแล้ว วันนั้นพี่เก่งมาหาก้อยแต่ก้อยปฏิเสธที่จะพบเหมือนก้อยจะกลัวสิ่งที่เจอมากจนลืมความรักที่เคยมีทั้งหมดใช่แล้ว ก้อยบอกตรงๆกับพี่แนน ช่วงที่นอนอยู่โรงพยาบาล ก้อยฝันร้าย ฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาท่าทางน่าเกลียดน่ากลัว มาด่าก้อยว่าอย่าไปยุ่งกับผู้ชายของเธอ และตามไล่ฆ่าก้อย พอกลับไปสุราษฎร์ก้อยเลยไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เธอคนนั้น พร้อมกับบอกว่า จะไม่ยุ่งกับพี่เก่งอีกแล้วก้อยก็ไม่ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกเลย ก้อยพูดติดตลกว่า สู้กับใครหนูสู้ได้นะพี่แต่สู้กับผีนี่ไม่เอาดีกว่า ก็เลยขอเลิกกับพี่เก่ง แต่จริงๆพี่แนนรู้ว่าก้อยคงไม่ได้รักจริงจังมากกว่า ถึงตัดใจได้เร็วแต่พี่เก่งนี่สิ ไหวไหม แล้วก็เป็นไปตามคาด พี่เก่งโผล่มาหาพี่แนน มาขอให้ช่วยพูดกับก้อยให้มาคืนดีกัน ในสภาพที่ทรุดโทรมหน้าตาดำคล้ำ ผอมลงมากๆพี่แนนก็รู้สึกสงสาร และในใจก็อยากรู้ความจริงด้วย จึงตัดสินใจจะเล่าเรื่องทั้งหมดที่เป็นสาเหตุที่ก้อยขอเลิกให้กับพี่เก่งฟัง เพื่อจะได้ถามกับพี่เก่งตรงๆด้วยหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดพี่เก่งดูนิ่งๆซึมๆ พี่เก่งพูดขึ้นมาเบาๆว่า ถ้าเป็นเรื่องนี้ พี่รู้มาสักพักแล้วล่ะครับ แล้วก็นิ่งเงียบไป แล้วพี่เก่งรู้ไหม ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร พี่เก่งเงียบไปนาน จนพี่แนนใจคอไม่ค่อยดี ดูเวลา ดีนะตอนนี้เที่ยงวัน อยู่ที่สว่างสว่างแบบนี้ ผีคงไม่มาเนาะคิดไปก็หวาดระแวง พี่รู้ครับแต่พี่ก็พยายามทำทุกอย่าง ทำบุญ หาอาจารย์เก่งๆก็ไปมาแต่เขาไม่ยอมไป เขาจะอยู่กับพี่ แล้วพี่เก่งก็ไม่พูดต่อ พี่แนนเลยถามว่าเพราะอะไร แกก็ไม่ยอมพูดเอาแต่นั่งนิ่งๆพี่แนนจึงบอกว่า ก้อยกลัว กลัวจนขอถอยไม่อยากยุ่งกับพี่เก่งอีก ยิ่งแม่ก้อยไปหาอาจารย์มาหลายคน ยิ่งรู้ว่าดวงพี่เก่งกับก้อยไม่สมพงกัน จึงยิ่งไม่อยากให้คบกันต่อ สีหน้าพี่เก่งดูผิดหวัง แต่ก็เหมือนจะปลงๆแล้ว พี่เก่งก็หายไป แต่แนนทราบจากเพื่อนๆพี่เก่งว่า พี่เก่งไปบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้หญิงคนนั้น ส่วนเรื่องราวความลี้ลับของเรื่องนี้ พี่แนนมาทราบทีหลังว่า ในอดีตคือแฟนคนแรกของพี่เก่ง ที่รักกันมาจนจะแต่งงานกันอยู่แล้ว แต่พากันไปเที่ยวน้ำตกแห่งหนึ่ง จนเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลาก กลายเป็นโศกนาฏกรรม มีคนตายหลายศพ แฟนพี่เก่งก็เป็นหนึ่งในนั้น ส่วนพี่เก่งได้รับบาดเจ็บสาหัส และไม่ได้กลับไปที่แห่งนั้นอีก จึงไม่รู้เลยว่า วิญญาณของเธอเฝ้าคอยคนรักอย่างทุกข์ทรมาน เป็นระยะเวลาเกือบ10 ปี ไม่ยอมไปผุดไปเกิด จนพี่เก่งกลับไปอีกครั้ง พร้อมกับผู้หญิงคนใหม่ วิญญาณเธอจึงตามมา และอาฆาตพยาบาทถึงขั้นจะเอาชีวิตผู้หญิงทุกคน ที่เข้าใกล้ผู้ชายที่เธอรัก นี่แหละ เรื่องราวความรักที่กลายเป็นความทุกข์ของคนที่ยึดติดกับทุกสิ่งทุกอย่าง แม้จะกลายเป็นร่างที่ไร้วิญญาณ แต่ก็ยังเฝ้ากระซิบผ่านสายลมมาว่า ผู้ชายคนนั้น ฉันขอ ไม่ให้ใคร เป็นยังไงบ้างครับ กับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับใครที่มีเรื่องเล่า สามารถส่งมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ